เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมด้วยสีเรียกอยู่ครับเป็นบ้านเดี่ยวครับ สไตล์ loft ฉาบปูนเปลือยพื้นที่กว้างขวางครับสนามหญ้าหน้าบ้านมีที่ปลูกต้นไม้ด้วย 165 ตารางวาครับปลูกต้นไม้ผลไม้ทำสวนหย่อมสนามหญ้ากันได้สบายๆเลย ตัวบ้านก็พร้อมเข้าอยู่นะครับมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไฟฟ้าประปาพร้อมมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว ใช้วัสดุอย่างดีครับสวยสะอาดทั้งหลัง กระเบื้องแกรนิโต้ครับเงาวับหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆพร้อมอยู่ครับ พื้นที่เหลือเยอะอาณาเขตชัดเจนนะครับมีรั้วรอบขอบชิด 165 ตารางวาขายเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนแปลงนี้อยู่ดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ